Revo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โคมไฟหน้าเดิมธรรมดานะครับ อัปเกรดเป็นรุ่น Top Rocco นะครับ สวัสดีครับ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับ Toyota Hilux Revo ตัวนี้ Prerunner สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากสุพรรณนะครับ มาอัปเกรดตัวไฟหน้าให้เป็นรุ่น Top Projector LED Rocco นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาพการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมนะครับ ครับผมตัวนี้เป็นสินค้าเป็นตัวโคมแท้มือหนึ่งเบิกห้างให้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้กำลังจะติดตั้งนะครับ ติดตั้งด้วยสายตัวปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้มีการตัดต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Revo สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ เป็นรุ่น Rocco Top นะครับ เป็นของใหม่เบิกห้างนะครับ ตัวนี้หลักการทำงานนะครับ เวลาสตาร์ทรถ Daylight ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนระบบตัวท็อปนะครับ แสงของตัว Daylight นี่จะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Bi-Beam นะครับ อันนี้ลูกค้าได้ทำการติดตั้งในส่วนของตัวตัดหมอกตรงรุ่นไปด้วยนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นรุ่นที่เป็น แอล อี ดี นะครับ แบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น Bi-Beam นะครับ แอล อี ดี รุ่นท็อปครับ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ทำการติดตั้งสวิตช์ปรับไฟหน้า ห้า ระดับเพิ่มไปด้วยนะครับ ที่อยู่ในตัวรถนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆนะครับ ก็ติดต่อที่ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ตำแหน่งตรงรุ่นนะครับ ตำแหน่งตัวสวิตช์ตรงรุ่นปรับไฟหน้าได้ห้าระดับนะครับ แล้วก็ตัวตัดหมอกที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวส่งงานรถรุ่นไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ